ย้อนไปเมื่อ 103 ปีที่ผ่านมา แม็กเวเบอร์ นักสังคมวิทยาชาวเยอรมัน ผุดไอเดียการจัดการองค์กร ให้เป็นองค์กรในอุดมคติ โดยเวเบอร์เห็นว่าเป็นแนวทางที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ที่ทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมาย โดยเรียกโครงสร้างแบบนี้ว่า bureaucracy หรือระบบราชการ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ระบบราชการก็สามารถนำไปใช้ในการจัดการองค์กรได้จริง ทั้งในภาครัฐและเอกชน หากไม่ดีและไม่ได้รับการยอมรับ ก็คงอยู่มาไม่ได้ยืดยาวขนาดนี้ นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจึงต้องศึกษาทฤษฎีนี้ เพราะเราเรียนอยู่ในสาขาที่มีชื่อว่า การจัดการการสื่อสารองค์กร ก่อนจะมาเป็นทฤษฎีระบบราชการ เวเบอร์บอกว่า การที่มนุษย์มีปฏิสัมพันธ์กันนั้น ล้วนแล้วแต่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นเหตุเป็นผล โดยเริ่มจากกลุ่มเล็กๆ จนพัฒนาเป็นกลุ่มใหญ่ โดยสามารถเรียงลำดับได้ดังนี้ กลุ่มคน กิจการ สมาคม สถาบัน และช่วงชั้น สำหรับคำว่าช่วงชั้น สามารถอธิบายพอเป็นสังเขปได้ว่า การจัดช่วงชั้นของสังคม แบ่งได้แบบ 3P ได้แก่ P แรก อำนาจเหนือผู้อื่น หรือภาษาอังกฤษคือ power P ต่อมาคือสิทธิ์เหนือผู้อื่น หรือ privilege และ P สุดท้ายคือ prestige หรือการได้รับการยอมรับนั่นเอง สำหรับ 3P ได้แก่ การได้มาซึ่งอำนาจ สำหรับสมมุติฐานของทฤษฎี คือ องค์การแบบระบบราชการเป็นองค์การที่ดีที่สุด เพราะมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และประหยัดที่สุด สำหรับตัวแปรการสื่อสารในองค์การ ไม่ใช่ตัวแปร และไม่ค่อยพิจารณาว่ามีความสำคัญตามหลักทฤษฎีนี้ แต่จะเน้นไปที่การพิจารณาในเรื่องของพฤติกรรมขององค์การ และคนที่อยู่ในระบบองค์การเป็นสำคัญ